ครับพี่น้องได้อีกแล้วครับ อันนี้ปลาดุกอีกแล้วเด้อ นี่ โอ้ย อันนี้อีกตัวครับ โอ้ อันนี้ก็โยนอีกแล้วครับพี่น้อง ข่อยบ่รู้ว่าปลาหยัง โอ้ย ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เดี๋ยวเด้อ อันนี้ มื้อนี้ฮะ จักศพเนาะ มื้อนี้ โอ้โหครับ สองตัวครับ ได้อีกแล้วครับ โอ้ สองหลังอีกแล้ว รอบสี่ทุ่มได้อีกสอง เดี๋ยวเด้อ ไปเบิ่งอีกก่อน อันนี้ยัง ยังบ่กิน ยังบ่กิน อันนี้ยังบ่กิน ย้ายเบ็ดมาพี้เลย อันนี้ก็ยังบ่กินครับ โอ้ อันนี้ก็บ่กิน มีส่ำนี้ล่ะ ได้อีกสอง โอ้ย โอ้ย มันสิเห็นบ่วะ โอ้ย มันเทพอีหลี โอ้ ย้ายมาใส่หม่องนี้ก่อน หาพอได้กิน ครับพี่น้อง เด้อ อันนี้รอบ รอบนี้ รอบนี้ วันนี้ปลาดุกได้ห้าตัว อะ แต้ม แต้ม ห้าแต้ม ห้าแต้ม มื้อนี้ นี่ บ่ได้ขี้คุยเด้ เจ้าเบิ่ง เบิ่งโลดนี่ นี่ ปลาดุก ปลาดุก สิมาเอา แม่น ปลาดุกนาล้วนๆ น่ะ บ่ได้เมก เห็นไหม ครับ อยู่ผู้เดียวคือเก่าครับ นี่ เดี๋ยว เอา เอามาไว้นำหมู่มัน นี่ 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 อันนี้ได้เลย คันว่าเฮาขี้ตั๋ว เบิ่งเอาโลด เห็นดิ เจ้าว่าเท่าไหร่ละ หนึ่ง หนึ่ง ปลาดุกหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ โอ้ มื้อนี้ โอเค ทะลุเป้าแล้ว โอ้ย ขอบคุณไปยังพ่ออีกิบเด้อ หาเหยื่อมาให้ มื้ออื่นมาเอาปลาดุกเด้อเก๋อ ส่ำนี้ล่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งเอา เบ้ย